สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีด้า ทารอท99นะคะ วันนี้อยู่กับแม่หมอพี่เพียวในการทำนายดวง ประจำเดือนมกราคมนะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามช่องวีด้า ทารอท99เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอและก็แม่หมอต้าด้วยนะคะ แล้วก็ฝากสวัสดีปีใหม่ชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆร่ำรวยร่ำรวยนะคะ แล้วก็อยู่ติดตามช่องวีด้า ทารอท99ไปนานๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะคือการทำนายดวงภาพรวมนะคะของชาวราศีธนูนะคะ คือคนที่มีลัคนาราศีนะคะ ก็คือผูกดวงแล้วเนี่ยลัคนาตกธนูหรือว่าคนที่เกิดประจำวันที่ 16 มกราถึง 14ขอโทษนะคะ 16 ธันวาคมนะคะถึง 14 มกรานะคะ ก็คือชาวราศีธนูนั่นเอง 16 ธันวาถึง 14 มกรานะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเริ่มทำนายภาพรวมชาวราศีธนูนะคะ จากดวงดาวกันก่อนเลยนะคะ ดาว ประจำตัวนะคะของราศีธนูเนี่ยคือดาวพฤหัส ซึ่งส่งเกณฑ์ที่ดีมากกับดวงชะตานะคะ มาตั้งแต่ช่วงธันวาคมแล้ว แล้วก็ยังดีอย่างต่อเนื่อง มาจนถึงเดือนมกราคมด้วยนะคะ ดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวประจำตัวในเรือนพันธุ ส่งผลให้ชาวราศีธนูนั้นมีโอกาสที่จะได้เดินทางกลับบ้าน ไปเยี่ยมเยียนคุณพ่อคุณแม่ กลับถิ่นฐานบ้านเกิดตัวเองนะคะ หรือบางคนเนี่ยมีดวงในเรื่องของการซื้อบ้านใหม่ รถใหม่ ขยับขยายรีโนเวทในเรื่องของเคหสถานหน้าร้าน เปิดสาขาเพิ่มในเรื่องของงาน ขยับขยายเรื่องของออฟฟิศด้วยนะคะ และก็ส่งผลดีในเรื่องงานด้วย เพราะดาวพฤหัสนั้น ส่งกำลังแรงไปถึงดาวพุธนะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีแล้วก็กัมมะ มีโอกาสที่คุณนั้นจะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ในเรื่องงาน บางคนก็อาจจะได้เลื่อนขั้น ปรับตำแหน่ง โปรโมทในเรื่องของผลงาน หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การได้ลงทุนทำธุรกิจบางอย่างนะคะ ธุรกิจ ส่วนตัวกับตัวเองของตัวเองนะคะ ที่อาจจะมี partner แล้วก็หุ้นส่วนมาสนับสนุนดวงคุณนั่นเอง ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากในเรื่องงานนะคะ แต่การงานนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องเป็นในลักษณะของการที่เราไปรับช่วงต่อคนอื่น หรืองานที่ต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่น มีทีมงานมีหุ้นส่วนคอย support สนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะคะ และดาวการเงินคือดาวเสาร์ยังได้ตำแหน่งเกษตรตลอดทั้งเดือนมกราคมนะคะ แต่จะมีดาวศุกร์ไปอยู่ร่วมด้วยนะคะ ดาวศุกร์มาจากภพอริลาภะนะคะ เข้าสู่เดือน กระดุมพระ คือจะได้เงินจากเรื่องของหนี้สิน บางคนที่ติดมีใครมาติดหนี้เราเอาไว้นะคะ หรือรอคอยเงินบางอย่างเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีในช่วงนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าอริลาภะเนี่ยมันจะเป็นลักษณะทุกขลาภหรือเกิดความเสียหายก่อนแล้วจึงมีลาภตามมานะคะ การเงินนั้นดาวเสาร์ร่วมดาวศุกร์ทำให้เงินรั่ว ในเดือนนี้อาจจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่สักนิดนึงนะคะใครที่ต้องชำระหนี้สินต่างๆค่าประกันบ้านรถต่างๆประกันสุขภาพหรือมีรายจ่ายในช่วงเดือนนี้ก็ให้แก้เคล็ดดวงด้วยกันใช้จ่ายไปเลยเพราะยังไงก็กระเป๋าฉีกแน่นอนนะคะโดยเฉพาะชาวราศีธนูที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ คนราศีธนูวันพฤหัสเนี่ยจะเสียเงินเยอะนะคะแล้วก็เงินรั่วมากๆเลยทีเดียวแต่คุณเองก็ยังมีโชคลาภเข้ามานะคะโชคลาภจากเรื่องของการเสี่ยงโชคลาภฟุกๆโชคลาภจากเรื่องของเงินเก่าหรือการลงทุนต่างๆก็ยังให้ผลไปในทิศทางที่ดีสำหรับชาวราศีธนูนั่นเองนะคะ และดาวดวงต่อมาคือดาวอังคารนะคะเจ้าเรือนปุตตะอริสิ่งที่ต้องระวังในดวงคือเรื่องของบริวารลูกน้องลูกค้า หรือคนใต้ปกครองอาจจะสร้างปัญหาหรือความเดือดร้อนให้คุณนะคะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุเกณฑ์เลือดตกยางออกเล็กๆน้อยๆนะคะอาจจะไปแก้เคล็ดด้วยการทำฟันบริจาคเลือดขูดหินปูนหรือว่าตรวจสุขภาพประจำปีก็ได้นะจ๊ะ ส่วนดาวการงานนั้นก็ยังเดินดีอยู่นะคะแล้วก็เรื่องของสังคมเพื่อนฝูงดาวในเรื่องของ connection เพื่อนฝูงไปตกในเรือนปุตตะนะคะคือดาวราหูซึ่งได้ตำแหน่งเทวีโชคมีโอกาสที่ชาวราศีธนูจะมีสังคมใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆหรืออาจจะรู้จักกับสังคมที่เปิดโลกทัศน์ให้เรานะคะอาจจะเป็นสังคมเด็กๆสังคมใหม่ๆสังคมที่คุณอาจจะแบบไม่ได้เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะก็เป็นการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของการคบเพื่อนหรือการมีสังคมใหม่ๆนั่นเองนะคะการติดต่อเจรจาถือว่าดีมากๆเลยการทำธุรกรรมทางการเงินการติดต่อเอกสารอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขอสินเชื่อกู้บ้านกู้รถขอเครดิตนะคะถือได้ว่าในเดือนนี้มีข่าวดีนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะคะดวงดาวสำหรับชาวราศีธนูประจำเดือนมกราคมนั่นเอง เดี๋ยวต่อมานะคะจะเป็นการทำนายแบบไพ่พยากรณ์บ้างนะคะชาวราศีธนูในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะแม่หมอขอไพ่1ใบนะคะ ชาวราศีธนูประจำเดือนมกราคมนะคะ เป็นเรื่องของชาตินะคะมันจะหมายถึงเรื่องของการที่คุณนั้นจะได้ไปกินข้าวนอกบ้านมีในเรื่องของการเลี้ยงฉลองความสำเร็จอาจจะเป็นในเรื่องของงานมงคลก็ได้งานเลี้ยงรุ่น อบรมสัมมนา meeting ปาร์ตี้ภาษีสังคมค่อนข้างเยอะแล้วค่ะแล้วก็จะมีในเรื่องของลาภปากด้วยอาจจะมีคนชวนคุณไปเลี้ยงข้าวหรือไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานเฉลิมฉลองความสำเร็จนะคะจะมีตลอดทั้งเดือนเลยสำหรับชาวราศีธนูนะคะ การงานนะคะของชาวราศีธนูในช่วงเดือนมกราคม บอกเลยว่าการงานนั้นอาจจะยังต้องประคับประคองไปสักนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานออฟฟิศนะคะ หรือทำงานประจำคุณจะมีปัญหาในเรื่องของเงิน โดยเฉพาะกลุ่มเซลล์หรือกลุ่มงานที่ต้องหายอดขายนะคะ ในเดือนนี้ยอดอาจจะไม่ค่อยกระเตื้องสักเท่าไหร่ แล้วก็ระวังความสัมพันธ์กับเจ้านายผู้ใหญ่ด้วยนะคะ หรือใครที่เป็นเจ้านายผู้ใหญ่เนี่ยก็ต้องระวังความสัมพันธ์กับลูกน้อง ลูกน้องอาจจะไม่ค่อยเชื่อฟัง มีในเรื่องของทัศนคติความคิดเห็นมุมมองที่ต่างกันนะคะ หรือเราอาจจะ control ลูกน้องไม่ค่อยอยู่ เขาไม่ค่อยเชื่อฟังเราสักเท่าไหร่นะคะ ในช่วงต้นเดือนกับกลางเดือนต้องระวังเรื่องงาน แต่ว่าในปลายเดือนจะมีตัวช่วยเข้ามานะคะ หรืองานนั้นมันจะมาจากสภาวะจิตใจคุณ ถ้าบางช่วงที่ท้อแท้เหนื่อยหน่ายกับชีวิตอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะส่งผลให้ไม่มีพละกำลังในเรื่องของการทำงานนะคะ ข่าวดีของชาวราศีธนูก็คือคุณมีตัวช่วยนะคะ ทำกับ buddy เพศตรงข้าม หรือจะพบรักในที่ทำงานนะคะ อาจจะไม่ค่อย happy ในเรื่องงานเรื่องของการเงิน แต่ว่าจะมีความรักกัลยาณมิตรที่ดี มีคนคอย support สนับสนุนอยู่นั่นเองนะคะ ก็ยังมีเรื่องดีๆอยู่นะจ๊ะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยต้นเดือนเนี่ยถือได้ว่าหมุนเงินในเรื่องของการลงทุนค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็แต่จะมียอดเข้ามานะคะ จากเรื่องของยอดขาย จากเพศตรงข้าม คนอาจจะมีลูกค้าเก่าๆกลับมาอุดหนุน คนที่ชอบคุณแฟนคลับอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินหรือการต่อยอดลงทุนใหม่ๆในเรื่องงานเข้ามานะคะ ในช่วงปลายเดือน แต่คุณอาจจะต้อง manage จัดการในเรื่องเงินสักนิดนึง เพราะว่าเงินที่เข้ามาเนี่ยบางช่วงมันน้อยมาก บางช่วงมันเยอะมากนะคะ แล้วก็ยังมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนอยู่ ทำให้อาจจะเก็บเงินได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ สักนิดนึงเรื่องงาน และการเงินนะคะของชาวราศีธนูในเดือนนี้ การเงินนั้นต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาคดีความต่างๆ แต่ชาวราศีธนูที่ทำธุรกิจสีเทาธุรกิจใต้โต๊ะธุรกิจที่ผิดกฎหมายถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงพื้นดวงของแต่ละท่านด้วยนะคะ ระวังการถูกหลอกถูกโกง การลงทุนต่างๆที่มันเสียเปรียบในเรื่องของหุ้นส่วน หรือคนใกล้ชิดใกล้ตัวคุณเองยังมีภาระหนี้สินต้องแบกรับอยู่นะคะ บางคนอาจจะไปติดหนี้คนอื่น หรือมีคนมาติดหนี้สินเรานะคะ ในเดือนนี้ปัญหาการเงินก็ยังคาราคาซังนะคะ ชักหน้าไม่ถึงหลัง หรือมีเหตุให้จะต้องใช้จ่ายนะคะ ถึงแม้จะมีเงินเข้ามาแต่การเงินนั้นค่อนข้างจะรั่วไหล แล้วก็ทำให้คุณนั้นอาจจะตกอยู่ในสภาวะของความเครียดได้นะคะ ต้องเตือนเลยว่าอาจจะต้องคบคนให้ถูกนะคะ จับธุรกิจให้ถูก แล้วก็ตัดบางคนทิ้งไป เพราะการที่คุณนั้นรับผิดชอบหรือเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากจนเกินไปเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณเดือดร้อนหรือต้องเข้าไปรับผิดชอบภาระการเงินแทนคนอื่นได้ในระยะยาวนะคะ ความรักนะคะ ราศีธนูที่โสดนะคะ ในเดือนนี้มีข่าวดีนะคะ มีโอกาสจะพบรักนะคะ หรือมีการสานสัมพันธ์กับคนใหม่ๆ ที่เราอาจจะเคยคุยมาก่อนหน้านี้ ความสัมพันธ์มันก็มีเกณฑ์ที่จะพัฒนามากขึ้นนะคะ มีการพบรักจากเรื่องของการไปโรงเรียน ลงคอร์สอบรมสัมมนาต่างๆ ออกอีเวนต์ต่างๆ หรือการพบรักจากเรื่องของการงานด้วยนะคะ คนโสดความสัมพันธ์ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะพัฒนา บางคนอาจจะพบรักกับคนที่โตกว่ามากๆ มันจะมีช่องว่างในเรื่องของวัยอายุนะคะ หรือจะมีพวกพ่อม่ายแม่ม่ายลูกติด อะไรแบบนี้เข้ามาชอบคุณนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีเสน่ห์เมตตามหานิยมพอสมควรเลยนะคะ เดือนนี้ความรักบอกเลยว่าเฮงแล้วก็ปังมากๆเลยทีเดียวค่ะ แต่จะเป็นความรักที่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่หวือหวา เช่น เขาอาจจะมาชอบเรา หรือเราอาจจะไปชอบเขาแต่เขาไม่ชอบเรากลับอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันจะดีในเรื่องของการช่วยเหลือโดยเฉพาะเรื่องงาน หรือการมี connection ใหม่ๆนะคะ และชาวราศีธนูที่มีครอบครัวมีแฟนอยู่นะคะ แต่งงานมีครอบครัวแล้ว ความสัมพันธ์ในเดือนนี้ก็ยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องของการเงินเป็นอย่างดี การค้าการขาย ค้าขายออนไลน์หรือการช่วยเหลือกันเนี่ย ก็ยังได้รับการสนับสนุน support จากคนรักเป็นอย่างดีนะคะ แต่อารมณ์ความหวือหวาสวีทหวานแหววในเรื่องโหมด moment ความรักหรือความเป็นแฟนกุ๊กกิ๊กมุ้งมิ้งมันอาจจะไม่ได้มีอารมณ์ตรงนั้นเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คนรักของคุณแฟนของคุณอาจจะชวนลงทุนทำการค้าบางอย่าง อาจจะมีความคิดร่วมกันว่าอยากจะลงทุนธุรกิจหรือหาเงินเข้าบ้านอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนความสัมพันธ์อาจจะจืดชืดสักนิดนึง ก็อยู่กันแบบเป็นเหมือนเพื่อนหรือช่วยเหลือ support กันไปมากกว่านะคะสำหรับคนที่อาจจะแต่งงานแล้วนะคะ ในเดือนนี้ก็ต้องระวังความสัมพันธ์ที่เหินห่าง หรือระมัดระวังสุขภาพของคนรักนะคะ จะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย ก็แนะนำให้ชวนกันจับมือกันนะคะ ไปปล่อยปลาหน้าเขียงตามกำลังวันเกิด ปล่อยสัตว์น้ำหรือทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคโลงศพ ผ้าห่อศพเพื่อแก้เคล็ดดวงสักนิดหนึ่งนะคะ ในบางดวงเนี่ย ในบางคนเนี่ยราศีธนู ในเดือนนี้มันมีเกณฑ์ที่จะแบบ เลิกลาหย่าร้าง ตัดขาดออกจากความสัมพันธ์ที่ toxic ความรักที่ไม่ใช่นะคะ แต่จะมีการเจรจาตกลงกันในเรื่องการเงินหรือผลประโยชน์กันได้อย่างลงตัวนะคะ อาจจะตัดบางความสัมพันธ์ที่รู้สึกไม่ใช่ มีเกณฑ์การเลิกลาหย่าร้างหรือ move on เริ่มต้นใหม่กับชีวิตรักนะคะ สุขภาพนะคะสำหรับชาวราศีธนูในเดือนนี้ สุขภาพของคุณนั้นแนะนำให้ออกกำลังกายสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะมีในลักษณะของกล้ามเนื้ออ่อนแรงไม่ค่อยจะสดชื่น กระปรี้กระเปร่าสักเท่าไหร่หรือว่าในคนที่ออกกำลังกายหนักๆเนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของกระดูก กล้ามเนื้อเส้นเอ็น ข้อขาข้อเข่าพลิกแพลงหรืออาการปวดเมื่อยนะคะ รวมถึงสุขภาพที่เกี่ยวกับเรื่องของอาการหน้ามืด วิงเวียนศีรษะบ้านหมุนอะไรแบบนี้นะคะ ก็แนะนำให้ออกกำลังกายนะคะ เพื่อทำให้ร่างกายสดชื่น กระปรี้กระเปร่าแล้วก็รู้สึกกระฉับกระเฉงมากขึ้นนะคะ โชคลาภนะคะของชาวราศี ธนูโอ้โหมีเงินก้อนนะจ๊ะในเดือนนี้นะคะโชคลาภนั้นจะมาจากเรื่องของเงินนะคะใครที่ขอเครดิตสินเชื่อขอวงเงินขอกู้อะไรไว้นะคะในเดือนนี้ถือว่ามีข่าวดีมากๆเลยแล้วก็มีตัวช่วยในเรื่องของการเงินเข้ามามีโชคลาภฟุกๆมีโอกาสได้จับเงินก้อนนะคะหรือมีโอกาสที่จะถูกหวยจากลอตเตอรี่ชุดด้วยนะคะบอกได้เลยว่าเด่นเลข99999ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีธนูแต่คุณเองต้องทำบุญก่อนนะคะหรือได้โชคลาภมาแล้วต้องทำบุญ หรืออาจจะไปได้โชคมาจากการไปแบบว่าไหว้พระทำบุญขอพรเสี่ยงเซียมซีอะไรแบบนี้นะคะก็จะกระตุ้นให้มีโชคลาภให้ลองเป็นเคสสักนิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีธนูลองนำเงินเนี่ยไปไว้ใต้ฐานพระหรือว่าลองเอาลอตเตอรี่ที่ซื้อเนี่ยไปไว้ใต้ฐานพระหรือว่าซื้อในวัดซื้อหลังจากที่ทำบุญแล้วก็จะกระตุ้นให้ชาวราศีธนูนั้นมีโชคมีลาภนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่พื้นดวงของแต่ละท่านด้วยนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับการทำนายดวงประจำเดือนมกราคมสำหรับชาวราศีธนูนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง วีด้า ทารอท99ด้วยนะคะและใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวทักช่องแชท inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะชื่อช่องกับชื่อเพจเป็นชื่อเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ